ห้าราศีมีเกณฑ์ดีหลังดาวศุกร์ย้ายพบความก้าวหน้าธุรกิจปังการเงินคล่องตัวเมื่อดาวศุกร์ย้ายกลับเรือนห้าราศีดวงรุ่งพุ่งทะลุเพดานทันทีแบบไม่ต้องรอเมื่อดาวศุกร์ย้ายราศีได้ตำแหน่งดีเป็นเกษตรธิบดีหรือเรียกอีกอย่างว่าดาวศุกร์กลับเรือนโดยการที่ดาวศุกร์โยกย้ายราศีได้ตำแหน่งดีในครั้งนี้จะส่งผลดีกับห้าราศีดังต่อไปนี้ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะห้าราศีมีเกณฑ์ดีพบความก้าวหน้าธุรกิจปังการเงินคล่องตัวได้แก่ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายนชาวราศีพฤษภถือว่าเป็นเจ้าภาพในงานนี้เพราะดาวศุกร์ย้ายทับราศีของตัวคุณเองซึ่งเป็นตำแหน่งที่แสดงถึงความมั่นคงและเข้มแข็งบอกเลยว่าการมาเยือนของดาวศุกร์ในครั้งนี้ไม่ได้แปลว่าคุณจะสบายมากขึ้นในช่วงที่ดาวศุกร์มาคุณก็ยังต้องเหนื่อยอยู่มีงานเข้ามาให้รับผิดชอบเยอะมีปัญหาให้ต้องแก้ไขแต่งานของคุณจะประสบความสำเร็จได้และมีโอกาสก้าวหน้ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วย ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคมการมาเยือนของดาวศุกร์ในครั้งนี้ส่งผลทำให้ชาวราศีเมษมีเกณฑ์รวยมากขึ้นหากคุณหวังเรื่องเงินทองจะมีโอกาสได้สมปรารถนาหรือถ้าจะไปดีลงานหรือทำธุรกรรมด้านการเงินจะผ่านฉลุยไม่ติดขัดแล้วถ้าใครทำงานที่ต้องการยอดขายเป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายหรือทำธุรกิจการค้าบอกเลยว่าดีมาก ราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมชาวราศีกรกฎถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่ดวงดีในด้านการเงินดวงของคุณมีเกณฑ์รับทรัพย์อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ดีทั่วหน้าดวงของคุณมีเกณฑ์ได้ลาภจากความอุตสาหะหมั่นเพียรเป็นหลักคือต้องเหนื่อยต้องออกแรงก่อนถึงจะได้มาซึ่งลาภผลรายได้เหงื่อไม่ออกเงินไม่ได้หากจะหวังเรื่องลาภลอยบอกเลยว่าเบาบางมากแทบจะไม่มีเข้ามาช่วงนี้เน้นทำงานสร้างตัวขยันแล้วจะดีเอง ราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมชาวราศีกันเป็นราศีดวงดีแบบ ทู อิน วัน คือดวงดีทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินในด้านการงานชาวราศีกันมีแนวโน้มจะมีข่าวดีข่าวดีในด้านการงานเข้ามา งานจะสำเร็จมีโอกาสได้ขยับขยายด้านการงานไปในทิศทางที่ดีขึ้น ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ดวงชะตาของชาวราศีมังกรมีเกณฑ์ได้เจอสิ่งใหม่ๆในช่วงนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานจะมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิม เช่นคุณจะได้รับผิดชอบงานใหม่ หน้าที่ใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถ ได้ดีลงานกับคนกลุ่มใหม่ ได้ทำงานในรูปแบบใหม่ๆ เป็นต้น หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ